ครับสวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมาสอนวิธีโหลดเกม Hellboy The Science of Evil นะครับผมก็จะเป็นเกมบน PPSSPP นะครับผมก็นี่ก็คือหน้าตาของแอปที่เพื่อนๆต้องดาวน์โหลดมาก่อนนะดาวน์โหลดมาไว้ก่อนเลยนะครับ ซึ่งลิงก์แอปพวกนี้ผมก็ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปอยู่แล้วนะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดนะครับผมพอเพื่อนๆนะ เข้ามาในคลิปนะครับผมก็ให้คลิก คลิกลงมาด้านล่างอะนะครับผม ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้นะผมลิงก์ดาวน์โหลดนะ อ่านี่พอพอเพื่อนๆคลิกที่ลิงก์มันก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะครับ ก็จะไม่มีโฆษณาอะไร แบบให้รอห้าวิอะไรไม่มีนะครับผมก็ เข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับผมโหลดง่ายนะ ผมชอบโหลดในเว็บนี้แหละมันโหลดง่ายสุดละ นะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับผมก็ เลื่อนลงมาข้างล่างนะเลื่อนลงมาข้างล่าง ก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับผม ก็ของผมดาวน์โหลดแล้วนะนั้นผมก็ขอกดออกเลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็พอเพื่อนๆนะครับผม พอเพื่อนๆนะครับผมดาวน์โหลด ไฟล์เกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ต้องเข้ามาที่แอปแตกไฟล์นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับก็คลิกเข้ามานะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะ ที่จริงอ่ะ ถ้าเพื่อนๆอ่ะใช้แบบเบราว์เซอร์ปกติมันจะอยู่ที่แฟ้มดาวน์โหลดนะแฟ้มนี้เลยดาวน์โหลดนะครับ แฟ้มนี้แหละนะครับผมแต่ของผมใช้ UC Browser ในการดาวน์โหลดนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ใช้แอป UC Browser ในการดาวน์โหลดเหมือนเหมือนกับผมอ่ะ ก็คลิกลงมาข้างล่างเลื่อนลงมาเรื่อยๆมันจะอยู่ไฟล์มันจะอยู่ข้างล่าง นะผมก็เห็นแล้วนะครับผม UC ดาวน์โหลดเห็นไหมครับข้างล่างข้างล่างสุดนะครับ ก็พอเห็นแล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็ ก็ตอนเพื่อนๆดาวน์โหลดมามันก็จะมีไฟล์เดียวนะผมก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ นี่ครับผมอันอันที่เป็น สีน้ำตาลนะครับผมพอแตกไฟล์เสร็จก็จะได้สีเหลืองข้างบนออกมานะครับ ซึ่งของผมกดแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่กดแตกไฟล์ก็กดแตกไฟล์เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขั้นตอนการแตกไฟล์ก็คลิกเข้ามาที่ไฟล์แล้วก็อันที่สองนะครับ กดมันก็จะแตกไฟล์เลยนะครับผมแต่ของผมแตกไฟล์เสร็จแล้วไงถ้าคลิกเดี๋ยวมันจะ ลบไฟล์เก่าออกนะครับแล้ว แล้วมันจะต้องแตกไฟล์ใหม่อ่ะเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม กดออกเลยนะครับ แล้วก็ พอแตกไฟล์เสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เรามาดู gameplay ข้างในกันเลยนะครับผมแตกไฟล์เสร็จมันก็เล่นได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนแอป PPSSPP เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ คลิกมาที่เกมอื่นๆนะครับผม แล้วก็ลูกศรข้างบนนี้ แล้วก็เลื่อนหาแฟ้มเกมนะครับผมก็คือแฟ้ม ยู ซี Download ก็จะเห็นตัวเกมนะครับ เนี่ยผมนี่ก็เข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเกมนี้ลื่นนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะผม ใครแบบกลัวเกมกระตุกอะไรไม่ต้องห่วงนะครับ เกมนี้ลื่นนะครับ นี่อันนี้ภาพในเกมนะครับ เห็นไหมครับผม ลื่นไหมครับ ก็ผมว่าลื่นนะครับผม ลื่น นี่ผมประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้เขาให้ทำเราให้เราทำลายกำแพงนี้นะครับ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมนี่ครับผม มันก็จะทำลายนะครับผม เราก็เดินเข้าไป อันนี้มัน อันนี้เขาให้เราเปิดหีบนะครับ หีบ หีบอันนี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับผม ผมว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะที่สนุกนะครับ นี่ครับผมประมาณนี้นะครับ กดตัว โอ นะครับ นี่ครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือตัวเกมข้างในนะครับผม อ่า นะครับผม ก็เพื่อนๆก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณครับ ก็นี่ครับผมประมาณนี้นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอบคุณครับ